มันมีอะไรก็ทำในเหตุปัจจัยที่เราจะเข้าถึงนิพพานนั่นแหละ เหยียบคันเร่งไปเลยในเวลาที่เหลืออยู่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตายเวลาไหน มัวแต่โอ้เอ้มัวแต่ฟุ้งซ่านมัวแต่คิดอยู่นั่นแหละ มันก็จะทำให้เสียเวลาในการที่จะสำเร็จในธรรม ศีลธรรมสมาธิปัญญามันก็จะเกิดให้เรา เข้าถึงพระนิพพานเข้าถึงความพ้นทุกข์ เข้าถึงการดับกิเลสตัณหาเป็นเหตุแห่งความทุกข์เป็นเหตุแห่งการเวียนเกิดเวียนตาย ถ้าเรารักษาศีลได้ละเอียดก็ รักษากันไปถ้ามันยังไม่ละเอียดก็พยายาม แบบเฉยๆทำแบบเฉยๆมีศีลก็ดูแลศีลมีระเบียบประจำสำนักก็ดูแลระเบียบประจำสำนัก ให้มันเกิดการอุดรูรั่วไม่ให้กิเลสมันไหลเข้ามาหาเรา เมื่อเราเป็นผู้อยู่อย่างสบายเนี่ยนะ ไม่ค่อยมีสิ่งที่กระทบโดย ไม่ผิดศีลแล้วเนี่ยเราก็ทำจิตให้มันตั้งมั่นได้ เมื่อมันจิตมีความตั้งมั่นก็ฟังธรรมรู้เรื่อง มีสมาธิแล้วก็ทำให้เกิด จิตที่มีสมาธินั่นแหละก็เลยทำให้เกิด ความรู้เข้าใจในธรรม และสามารถ ฝึกจิตเข้าไปจนถึงการทะลวงจิตได้ ก็จะเข้าถึงความมีกำลังของจิตที่มากมาย เอากำลังของจิตมาสลายความยึดติดลุ่มหลงมันก็ง่าย เราไม่ได้เกิดความสำเร็จจากการนั่งคิดนอนคิดตีลังกาคิด สำเร็จจิตด้วยการฝึกจิตให้ไม่มีกิเลสตัณหานะนะ ไม่ใช่ฝึกให้มันมีธรรมมากอยู่ในหัวนี่ก็ไม่ใช่ แต่ธรรมก็ควรมีไว้บ้างเพื่อเป็นแผนที่การบอกทางในการปฏิบัติ แต่อย่าไป สะสมจนเกินไป ถ้ามันมีธรรมมากเนี่ยมันจะเมา ธรรมเหมือนกันนะมันจะทำให้ เวลาหาอะไรที่มาแก้ไขปัญหาในชีวิตมันหาไม่เจอ เพราะอะไร เพราะมันยากมากมายเกินไปหาไม่เจอ ไม่รู้มันอยู่ตู้ไหนไม่รู้อยู่ ซอกหลืบของสมองส่วนไหน ก็ต้องฝึกที่จะค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็ทำปฏิบัติตามไปพิจารณาไปแบบเบาๆ แต่ถ้าฝึกทะลวงจิตได้นะมันไม่เบาเลยนะมัน มันเข้าใจมันถอดถอนออกหมดนะล้างเกลี้ยงเลย อะไรที่ควรล้างล้างออกหมดระบบในอยู่ในสมองอะไม่จำอะไรเลย เคลียร์ สลาย คนที่เคยคุ้นชินคุ้นเคยมาบางทีลบหายเกลี้ยงเลย แต่เริ่มบรรจุข้อมูลใหม่จากจิตที่รู้นะบางทีเขาก็ค่อยๆดึงออกมาจาก จิตมันยังมีความจำนะ ยังมีสัญญาของจิต สัญญาของกายก็ช่างมันไปเลย แต่มันไม่เป็นอัลไซเมอร์หรอกมันค่อยๆล้างออกเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันจะชอบออกมาทิ่มแทงเรา เวลาเราเคยสร้าง เคยทำกรรมอะไรที่มันเป็นกรรมไม่ดีอ่ะที่มันผิดพลาดมาในชีวิตอ่ะที่มันก็ออกมาให้จิตเราเป็นผู้ทุกข์ ผู้ร้อนเหมือนกัน เราก็เลยล้างข้อมูลนะให้มันจำอะไรได้แล้ว ในช่วงเวลาหนึ่งแต่บางทีเขาก็ฟื้นฟูกลับมาใหม่เหมือนกัน เพื่อเป็นเหตุปัจจัยได้เคลียร์หนี้กรรมเพื่อให้ได้ไปทดแทนคุณกับผู้ที่มีคุณ แต่เมื่อจิตมันอยู่เหนือสมมุติแล้วมันก็ไม่ทุกข์หรอก ในการที่จะดำเนินไปในสมมุติที่ว่า มีความเป็นตนแบบไหนก็จะเฉยๆเคยผ่านมาชีวิตที่ดีไม่ดีก็จะเห็นเป็นธรรมดาไปหมด เพราะว่า ละครชีวิตบางครั้งเนี่ยเราเขียนมาแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องแสดงไปแบบนั้น เพราะว่า เรามีกรรมแบบนั้นเนี่ยเราต้องไปชดใช้กรรมแบบนั้นเราก็ต้องเดินทางในเส้นทางนั้นไป ถ้าไม่ได้ผ่านอุปสรรคปัญหาไม่ได้ผ่านบททดสอบ ไม่ได้มีความทุกข์เกิดขึ้นมาจากการผิดพลาดการทำกรรมต่างๆขึ้นมาเนี่ย มันก็ไม่ทำให้เห็นทุกข์อย่างเต็มที่เต็มกำลัง เราก็เลยยังไม่คิดว่าโอ้วัฏสงสารมันยังมี พอไปได้อยู่นะยังมีความสุขอยู่ ยังไม่ปรารถนาไปสู่ความพ้นทุกข์ เพราะมองว่านิพพานเนี่ยมันเป็นของที่ ยังไม่น่าไปหรอก มันเป็นความสุขที่ไม่คุ้นชิน มีความสุขแบบไม่มีกิเลสไม่มีตัณหาเป็นความสุขที่แท้จริงเราเป็นของปลอมอยู่มันก็เลยไม่อยากไปของแท้นะ คือเหมือนคนที่เคย อยู่ตามไร่ตามสวนอยู่ตามทุ่งตามท่าบอกว่าจะไปเป็นไฮโซกับเขาหน่อยนึง อยู่บ้านคฤหาสน์ใหญ่โตมีคนรับใช้มีความสบายไม่ต้องทำอะไรไม่ชินในชีวิตนะนะ ยังมีความยึดติดอยู่หลงอยู่ในสมมุติที่ว่าเป็นสุขอยู่ในรูปแบบของตน ก็เลยไม่ปรารถนาที่จะไปสู่ ความเจริญความ ที่ว่าไม่ต้องเวียนเกิดเวียนตายไม่ต้องทุกข์อีกแล้วในวัฏสงสารแล้วออกไปจากวัฏสงสารแล้วไปอยู่ในความเป็น นิพพานเป็นความสงบ ความสบาย ถ้าพูดถึงนิพพานชั้นหนึ่งนะถ้าจะให้มีอะไรก็มีครบนะเหมือนสวรรค์ที่เป็นสวรรค์ ที่ดีกว่าสวรรค์เป็นร้อยเป็นพันเท่านี้ มีบ้านวิมานเวียงวังก็กำหนดขึ้นมาได้หมดแล้วนะ แต่สวรรค์นั้นมันอยู่ภายใต้ของความไม่เที่ยงแต่นิพพานมันอยู่ภายใต้ ความเที่ยงก็คืออยากให้มีก็ได้ไม่มีก็ได้สลายไปก็ได้ จะอยู่แค่จิตว่างๆโล่งๆก็ได้ คุยไปก็แค่นั้นนะมันไม่ไปถึงมันก็ยากอะผู้ที่จะเห็นตาม เอาว่าถ้าเราปรารถนาที่จะออกกรงขังออกจากทะเลทุกข์เราก็ ปฏิบัติอยู่ในกรอบของศีลธรรมสมาธิปัญญานั่นนะแต่ถ้าไม่เข้าใจว่าศีลคืออะไรธรรมะคืออะไรสมาธิคืออะไรปัญญาคืออะไร ก็ปฏิบัติตามหลักสูตรค้นหาตัวตนนั่นแหละก็คือ ตั้งใจรักษาศีลนั้นแต่ศีลห้าขึ้น มา เพราะไอ้ผู้พูดนี่มากกว่าศีลห้า รักษาศีลห้าขึ้นมา ก็คือรักษาตั้งแต่ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่ พูดโกหกไม่ดื่มของมึนเมาเนี่ยแค่ห้าข้อนี่แหละ อันที่แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นนักบวชนักปฏิบัติก็เติม ศีลข้อหกข้อเจ็ดข้อแปดเข้าไปสำหรับชีอุบาสิกาหรือชีมัคคาถ้าชีมัคคาก็จากศีลแปดรักษาดีแล้ว ก็เพิ่มในส่วนของ ศีลอีกแปดสิบข้อนะ มันก็จะมี สิกขาบทให้ได้เรียนศึกษาว่ามันมีระเบียบอะไรบ้าง ที่เป็นข้อ ไม่ควรไปทำ ข้อห้ามข้อไม่พึงไปปฏิบัติ ถ้าพระสามเณรก็มีศีลสิบข้อ ถ้ามีเป็นพระสงฆ์ก็สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เมื่อมีศีลตามที่ตนสมาทาน แล้วหรือไม่แล้วก็ตามแต่ได้ตั้งใจแล้วว่าจะรักษาศีลนี่แหละ ห้าแปด สิบสองร้อยยี่สิบเอ็ดนี่แหละเออเนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดนี่แหละ แล้วก็สามร้อยสิบเอ็ดนี่แหละ ภิกษุณี ซึ่งสำนักเรามีแค่ อุบาสกอุบาสิกา เป็นชีอุบาสิกา แล้วก็มีชีมัคคาแล้วก็มีพระภิกษุสงฆ์สามเณรไม่มี เพราะว่าทุกคนเขาก็กลัว การทำความดีเหมือนกันถ้าอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า ปฏิบัติวันละสี่รอบเช้าสายบ่ายเย็น ตั้งแต่ตีสี่ครึ่งระฆังฟังธรรม ฟังธรรมเสร็จตีห้าสวดมนต์ ตีห้าสวดมนต์เสร็จก็ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าน้อย ถ้าพระพุทธเจ้าน้อยไม่ได้จาริกไปไหนหรือว่าไปทำกิจที่อื่น เราก็จะปฏิบัติอยู่ในมหาวิทยาลัยธรรมิราชก็จะ ฟังธรรม จากครูบาอาจารย์บ้าง ที่พระพุทธเจ้าน้อยไม่ได้น้อมธรรมมาจากพระนิพพานก็ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์นี่นะ ที่สมมุติว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็จะมานั่ง คุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง ตามที่ ปากมันจะพาไปนั่นอันนี้เป็นปลายเหตุปาก แต่มาจากไหนไม่รู้บางที ที่อาจจะมาจากสัญญามาจากสมองที่เก็บความรู้เอาไว้ หรือมาจากจิตของผู้พูดเอง หรือมาจากจิตใครที่ดลจิตดลใจมาจาก ภายนอกกาย หรือมาจากองค์ธรรมองค์แทน ผู้เป็นผู้ทำหน้าที่คอยดูแลในสายธรรมเนี่ย คอยซ้อนเข้ามาจะเป็นซ้อนหรือเป็นอะไรก็ไม่รู้ละ บางทีก็บอกเห็นกายอะไรไม่รู้มาซ้อนอยู่ในกาย ครูบาอาจารย์ กายของพระอาจารย์หลวงพ่อพระอาจารย์ เห็นรูปลักษณ์รูปร่างเป็นแบบนั้นแบบนี้มาคุย นั่นก็เป็นเรื่องของคนที่มีตา ที่มีความเป็นทิพย์แล้วล่ะ